โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม pariwat เองวันนี้เราอยู่ใน map จุดพักใจกันเช่นเคยนะ แล้วก็ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมผมถึงเล่นตัวละครนี้ เพราะว่าเราโยนอำนาจให้คนหนึ่งไปเว้ย เอากลับเอาผมมาดิ อยู่ไหนวะ โอ้ย นี่ไง นี่คือเจ้าของ ไอ ดี ที่ผมเล่นอยู่นะครับนะ แล้วก็ผมก็โยน ไอ ดี ให้เขาไป ผมเอาของอันตรายให้เขาเล่นซะแล้วตอนนี้
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
นั่นน่ะตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะไกลๆเห็นไหมน่ะเห็นไหมที่มันเป็นก้อนเล็กๆเห็นไหม <laughs> เก็บปืนเก็บปืน เอ้ยอะไรมีใครมีใครอีกอะ <laughs> ทำไมตั้นเป็นคนงี้ครับเอ้ยไม่ใช่สิทำไมพี่ pariwat เป็นคนแบบนี้ครับฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเขารู้หมดเฮ้ยเดี๋ยวเขารู้หมดเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน <laughs> ไปหาคนก่อนไปหาคนก่อนดีไปหาคนก่อนดี
เออ
เออ <laughs> มันก็แข็งอย่างนั้นนะไม่รีตัวด้วยนะ เฮ้ยมีมีคนมีคนมีคน นี่ไงเขาทำอะไรกันอะ
เสียมีแต่เสีย
อุ้ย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 สาวสาว
สนใจจับโกเกมอนไหม
ได้ดิ
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งดิจับอะเปิดไมค์
เอาอะไรดิเอาอะไร
เปิดไมค์ดิ บอกไปอยากจับโปเกมอนครับทับแหวนทับแหวนทับแหวนทับรถอะ
คุณคุณนะเนี่ย
คุณทำเหี้ยอะไร จับโปเกมอน ตั้นอย่าโดนระเบิดนะเดี๋ยวตาย
ระเบิดอยู่ไหนวะ
ระเบิดอยู่คนที่มันติดตัวกันเยอะๆเห็นปะ
เอาเลยปะ
โดนสาวนะโดนสาวดึงชื่อสาวไปนะเอาดิเอาดิเอาดิเสียง เออดึงสาวว่าเออเสกบ้านไหมครับมาบ้านไหมครับอ่ะช่องว่างๆอ่ะอยู่ในอยู่ในครั้งอ่ะอยู่ในครั้งอ่ะตั้นอยู่ในครั้งเอาบ้านไหมครับมาขังเลยขังขัง บ้านไหมครับไหมครับเออนั่นแหละกดเลยกดเลยกดเลยคลิกแล้วกดคลิกแล้วกดเลย กดดิกด item ดิกด item ดิเออขังขังเออเรียบร้อยออกไม่ได้แล้ว
ขังอะไรมันอยู่ดี
จับโปเกมอนแล้วออกไม่ได้แล้วออกไม่ได้แล้ว
ทำไมของผมมันขึ้น
ผมไม่มี Master Ball อะผมเอาปืนจับได้ไหม ยุคนี้
ไอ้เหี้ยข้ามโปเกมอนเป็นภาคเป็นป่าออกไม่ได้
วิ่งหนีไปแล้ว
ออกไม่ได้ตั้นออกไม่ได้ตั้นมันขังโดนขังแล้วออกไม่ได้น่ะแต่เก่งกล้าดิ เก่งกล้าเลยเก่งกล้า
จะจะเข้าบอลดีๆหรือผมยิงชอบ
ไหนอ่ะจริงๆเร็วๆหน้าขาวๆหน้าขาวๆ
ซ้ายหรือขวา
ไม่ใช่อันนั้นพระจันทร์
โซเวอร์เก่งอยู่โทรมาเลย
กดคิวกดคิวกดคิว แต่ใช่ก็ลืมอีก
เฮ้ยหยุดเวลา
วางกล้วยวางกล้วยสแปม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 กล้วย
พี่โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวแหละอำนาจ
มีอำนาจอำนาจ
โซเวอร์ดูโทรมาเลย
วางบอมไม่ใหญ่ ระเบิดนี่
อีกแล้
โดน
ตั้นตั้นลองแบบลองวางกล้วยจากตรงเนี้ยวิ่งไปตรงกลางดิเนี่ยเนี่ยวิ่งไปตรงกลางไปตรงนู้นนะวิ่งไปตรงนู้นนะวิ่งไปตรงกลางนู้นน่ะเออ
โอ้ย
อ๋อ
กล้วย
กล้วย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 กระจายกล้วยกระจายโอ้โหโอ้โหกล้วยกล้วยกระจายเฮียกล้วยกระจายโอ้ยหมดแล้วว่ะโอ้ยกล้วยหมดแล้วว่ะกล้วยไปแล้ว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 
เดี๋ยวถอดชุดเกราะให้นะ
มันชุด สาม ดี เหรออ๋อปีกหลุดแล้วอีเลท่าหลุดแล้วอีเลท่าหลุดแล้ว
ก็หมวกหาย
สาสาขอดอกไม้อะเฮ้ยสาขอดอกไม้อะ
ขอดูปลาวาหน่อยอุ้ยดอกไม้ใหญ่จังกุหลาบใหญ่มาก
ดอก
เอาปลาวาอุ้ยขอกุหลาบใหญ่มากอุ้ยอุ้ยขออุ้ยอยากได้
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย pariwat จีบสาว pariwat จีบสาวครับทุกคนดูดีดูดีดู pariwat จีบสาว
เอาแล้วพาพาไปแมนแล้วพาไปแมนแล้ว
พี่หนูขอแคบหน่อย
เอ้ย
พี่คะหนูขอแคบ
โอ้อำนาจล้นเหลืออำนาจล้นเหลือ
ไม่ได้ครับผมชอบผู้หญิง
โหลครับแอดมินขอเล่นอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะ
อย่าส่องมาตรฐานเนี่ย
ถ้าผู้หญิงขอจะได้ดอกไม้นะถ้าผู้ชายขอจะได้ลูกกระสุนนะ
ไม่ใช่ขอได้กระสุน
อยากได้อยากดูปลาวานอีกรอบได้ไหมคะ
อยากโดนรถชนไหนเดี๋ยวต้องโดน
เดี๋ยวใช้แอปแต่งเสียงแป๊บนึงนะครับ
อยากดู
พี่แอดมินแล้วหนูอ่ะพี่แอดมินแล้วหนูอ่ะหนูขอได้ไหม
แอดมินครับผมขอด้วยเอ๊ะ
เดี๋ยวโดนคน
ขยันเดินเหยียบจัง
ไงรถชนมาแล้ว
เฮ้ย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 เอาแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยปั้น
วิ่งไปเลยเป็นยังไง
วิ่งตามรถไปดูเลย
โอ้มาก่อน
เคยเล่นเกมนี้
หัวโรดเลย
เคยเล่นเกมนี้เคยเล่นเกมนี้เคยเล่นเกมนี้
โรดโรด
ก็ดูขำดิขำโคตรอร่อยอ่ะเออ
เกินไปกับกู
ขำอ่ะโอ้ย
โอ๊ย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 
เหี้ยขำโคตรอร่อยอ่ะ
ฉันโดนรังแก
กล้วย
แอดมินอย่าลืมขอโทษสังคมนะครับผมถ่ายไปแล้วผม
สังคม
ไปไกล
ขอโทษสังคม
เวลาอีกแล้ว
ขอโทษสังคม
ไม่เอา นิ่งไว้
ได้ครับเดี๋ยวผมขอโทษเป็นอันนี้แทนแล้วกัน
เฮ้ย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 ติดติดติดเดี๋ยวไปก่อนแล้วเห็นไหมล่ะ
โอ้ยสตีฟสตีฟ
อย่าไปใกล้นะ
สตีฟอย่าฆ่าคนสตีฟอย่าฆ่าคน
โอ้ยสตีฟฆ่าคนครับสตีฟฆ่าคนสตีฟฆ่าคน
คน
สตีฟฆ่าคนขอโทษไม่ได้เฮ้ยหาสาวเอ้ย
ทำไมต้องเป็นผมตลอดเลยอ่ะ
ไอ้วะ
เนี่ยผมถ่ายคลิปประจานแล้ว
นี่นี่นี่
ขอโทษสังคมด้วย
เฮ้ยอุ้มสาวอ่ะ
แค่นั้นแหละ
เฮ้ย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 
แอดมิน
อย่าลักพาตัวเลย
เฮ้ยไปแล้ว
ลักพาตัวเลยอย่าลักพาตัว
เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวกูให้ให้ผู้หญิงทุกคนเลยแย่ยกเว้นผู้ชาย
โอ้โห
ไปครับไปครับไอ้ผู้หญิงทุกคนครับไปครับไปครับต่อแถวครับต่อแถว
ทำไม่ได้กันทุกคนเลยอ่ะ
เฮ้ยสายยังไม่ได้สายยังไม่ได้เฮ้ย
หยุดเวลา
คนไหนคนไหน
นั่นแหละนั่นแหละ
หยุดเวลาแล้ว
ไปครับไปไป
สูงครับผมขอหยุดเวลา
ไปครับไปครับ
เฮ้ยขอได้ดิขอได้
ขอหยุด
ไม่ให้เว้ยไม่ให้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 
เวลากับตัวติด
ได้ปะ
เฮ้ย
นั่นไงโดนอีกแล้วนั่นไง
ดอกไม้หวานเจี๊ยบ
สนใจที่จะอัปเดตเพจวันสงกรานต์ไหมคะ มีหรือเปล่า
ผมไม่รู้ว่าผมแฮกรหัสนี้มา
ว้าว
เลยครับสาวสาว
ให้ดอกไม้ให้ดอกไม้
ให้ให้ดอกไม้ดิ
ให้ดอกไม้ให้ดอกไม้
ได้ได้
บิ๊กรถบิ๊กรถ
หูหูหูเปิดเพลงเลย
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งออกไปวิ่งออกไปดิขอฟังเสียงเรียก
ดอกเรียกหายเลยอ่ะ
ด่าคนเลย
คนเลยของพี่วิ่ง
เราด้วยเราด้วยไอ้เหี้ยเราด้วยครับเราด้วยครับเฮ้ยเขาอยู่ไหนกันวะเขาไปเล่นกันตรงไหนอ่ะอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเล่นตรงไหนวะ
ตรงที่ตกปลาปะไอ้ข้างบนนู่นอ่ะโอ้ยนี่นี่โอ้โอ้ยแย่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 ครับแย่ครับ
แต่ว่าอยู่ไหนวะ
นี่ไงเนี่ยถือเทนนี่ไง
อยู่หน้าจอไหม
นี่ไงก็อยู่นี่ไงนี่เขาอยู่หน้า
นี่มีคนบอกว่ามีคนมีคนบอกว่าอยากหาชูหำ
ยิงเลยยิงเลยนะท่านคนนั้นน่ะนั่นน่ะหูยาวหูยาวอ่ะนั่นแหละหูยาวอ่ะนั่นน่ะ
pariwat มาไงวะ
ไอ้เหี้ย pariwat อ่ะเฮ้ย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 วิ่ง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 เฮ้ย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 คนเล่นยาท่านคนเล่นยานี่นี่นี่คนเล่นยาอยู่นี่ท่านคนเล่นยาอยู่นี่
แซมมี่แล้วก็เป็นหมา
ดูยังไงว่าคนเล่นเบียร์
นี่ไงนี่นี่มันขยับไปแปลกเห็นไหมเนี่ยเห็นมันขยับปะ
เออ
เนี่ย
เออเนี่ยมันเงยหน้าเห็นไหม วี อาร์ มันทำได้ยังไงส่องส่องส่องเลยนี่นี่ส่องมานี่ส่องมานี่เออ
โอ้โห
หยุดแล้วหนุ่ม
เอ้ยยืดไว้กระดับแล้ว
ขอโทษที่จ้ะ
กระดับแล้วยืดไว้ใครใครไว้เฮียโหลเขาสวัสดีครับสุดหล่อ
รอหกสิบวิ
เอ้ยดูเวลาแล้ว
เดี๋ยวเวลาแล้ว
เวลาแล้ว
วางกล้วยวางกล้วยไม่ต้องหยุดเวลาวางกล้วยวางกล้วยเออเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวกูเล็กดีดีก่อน
เออนี่เลย
ยังไงยังไง
เฮียก็เล่นเกมอยู่
โอ้โหไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีเหี้ยเรียกว่าเป็นเว้ย
มันถามมันทั่วเลยว่ะตั้นยิงแม่งดิเป็นกูยิงแล้วเมื่อกี้เนี่ย
พี่
นั่นแหละ
ไหนวะ
ที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ
อ่าประมาณ
ขอเล็กดีๆก่อนเดี๋ยวโดนคนนี้
จริงปะ
อะไร
โอ้ยโอ้ย
ลื่นกล้วย
เล็กดีๆก่อนเล็กดีๆก่อน
ไม่โดนไม่โดนมันหลบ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 
อุ้ยแม่งหลบดิตก
ผมโดนอะไรอ่ะ
แม่ประตูมันตายง่ายไป
โอ้เล่นโป
ประตูมันตายง่ายไป
ต้องใกล้ๆต้องงี้แก้นี่ต้องงี้แก้ต้องงี้แก้ เฮ้ยปืนนี้มันใช้ไม่ได้เนี่ยอุ๊ยเสียงมันกระตุกตัดเสียงมันกระตุก
เอียนไม่เคยเลื้อนไม่เคยทำอะไรเลย แล้วก็ลอยกลางอากาศแล้วก็ไม่ลง
เหี้ยมึงอยู่นี่ดิ
ผีหลอกวิญญาณหลอก
เหี้ยนี่กูหลอกวิญญาณหลอนกูยิงแม่งเลยเหี้ย
ยิงมาดิยิงเลยยิงเลย ยิงมาเลยยิงมัน หัวหลุดหัวหลุด ตั้นแช่มันอีกรอบดิแช่มันอีกรอบดิแช่มันอีกรอบดิ กระดูกอะ มันเดินได้อะ
เลย พี่ทำอะไรลงไปเนี่ยพี่
เอ้ยขยับไม่ได้อู้ทำไมต้องทำแบบนี้
เข้ามาในช่องที่